บางคนก็ว่าผมเป็นพาร์กินสันนะครับไม่ใช่นะครับผมมันหนักนะครับ มันหนักคอนะครับ ผมว่ายื่นให้มือในมือดีกว่านะครับอย่าห้อยมาเลย <laughs> ผมเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นมันหนักนะครับ ปาด เกิดมาเพิ่งเคยเห็นศิลปินคนแรกในเมืองไทย ที่เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากนะครับ เดินไปไหนเขาจะทำความเคารพตลอดนะครับ ไม่ใช่ คืออยากบอกว่าพี่ครับผมผมหนักคอครับเขียงครับเขียงไม้ด้วยครับ ไม่ความหนาไม่ใช่แบบเท่านี้นะ หนาเท่านี้ครับ นะครับคือผ่าออกได้สอง คือผ่าออกในเขียงที่เอามาให้นี่ผ่าออกนะได้สองอันนะครับหนามากเนี่ย สองข้างครับ ผมแบบ <laughs> อันว่าจะเปิดมาเขียงอ่ะส่งแต่เขียงมา กะสิบ่คิดนะบอกว่ามันสิเตรียมเพื่อน <laughs> เอาไปเอามา เอาไปเอามาคือกรอบกรอบรูปของผมน่ะน้อยกว่าเขียงอีกเขียงเต็มบ้านนะครับ นะครับ ผมคงไม่ <laughs> คือเขียงมันก็ดีอยู่นะครับแต่มัน มันก็เอาไว้คั่วป่าเห็ดหยังนะครับฟักนั่นฟักนี่นะครับ เอาไว้อ่าทำปลาทำอะไรนะครับเนื้อหมูเนื้ออะไรมันก็ใช่อยู่คือแต่มันไม่ได้ใช้ตลอดไง ผมคงไม่เอาไปหนุนนอนหัว เอาเขียงไปหนุนหัวนะครับเอาอะไร นะครับ ก็ขอบใจนะครับแต่อย่าทำเป็นพวงมาลัยมานะครับยื่นให้มือดีกว่านะครับ ลังคนสิโยนขึ้นมานะครับอย่าโยนขึ้นมานะครับ คือบางคนไม่รู้ว่าล้อเล่นหรือเปล่านะครับ เพิ่นเขาว่าฮอดตัวเฮานะ ซื้อเขียงมาจะมาให้แกปเปอร์แกปเปอร์ประมาณนี้นะผมว่าทีนี้ไม่ได้ยินแหละ ผมก็เดินกลับมารอบสองจะโยนเขียงขึ้นมาเวทีนะครับไม่เอานะครับ คือถ้าโยนมาโดนหน้าผากผมผมโขกกลับโดนโดนหน้า เอฟ ซี เลยนะครับผม อย่าไปหาทำนะครับผมโขกกลับนี่คือคุณซวยเลยนะครับ <laughs> คือ มันอันตรายนะครับ นะครับก็อันตรายมาก หัวจะเจ็บท้องนะครับ หัวโลดหัวโลดเนี่ยมันมันหลั่งสารหิน มันการหัวเราะจะทำให้เราเด็กลงนะครับจะหลั่ง สารเอนโดฟินนะครับในร่างกายหัวออกมาครับ คว้างมาผมโขกกลับนะครับ นะครับ <laughs> อย่าหาทำนะครับ หัวจนใส่ว่าเองหัวจนใส่ติ่งแตก <laughs> ผู้ใดก็ที่หัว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 จะใส่ติ่งแตกเลย <laughs> หัวอะไรครับหัวจะใส่ติ่งแตกนะครับ <laughs> นะครับผมก็มันหลายมันคือเรื่องเล่ามันมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็ชอบเล่าเรื่องอยู่แล้วนะครับ เรื่องเล่าแล้วมันมาแบบแหวกมากมันมาแหวกแนวนะครับแหวกแนวมากสำหรับผมนะครับผมไม่ค่อยได้อะไรกับ แบบอ่าที่คนทั่วไปเขาได้หรอกนะครับจะได้อะไรแปลกๆครับ ขนาดผมว่า อยากอ่าเลี้ยงวัวนะครับ เพิ่นก็สิส่งงัวมาให้ผมอีก แล้วก็ยากย้ายผมอีกนะครับอย่าส่งม้านะครับ <laughs> นะครับ จะส่งวัวไหมผม ทีนี้อ่า เอาคิดสุภาพดูนะครับยายผมอายุเจ็ดสิบหกปี มีวัว ก็จะตื่นหกโมงเช้า ตื่นหกโมงเช้า ก็ต้องไปเกี่ยวหญ้านะครับ เก็บแข้งเก็บขา มือไม้สั่นมือเรายุงสิละย่ามแล้วอัน อันนี้ไม่ได้เรียนอ่าไม่ได้เราเรียนยายนะครับแต่พูดให้ฟังนะครับคนแก่ นะครับย่ามเราจะจำคนเราจำตรงสิละ อันนี้ยายผมนะครับไม่ใช่การล้อเลียนนะครับไม่ต้องดราม่าเพราะว่าผมผมสามารถพูดได้นะครับเพราะเป็นยายผม สงสารเล่านะครับเราเกี่ยวย่ามเราจะจำปนตรงสิละคือผมจับมือปั๊บจับมือยายแล้วก็จ้ำนะครับเราแล้วก็เอาใส่ปาก อืม นี่เรามือสั่นเราเถ่าแล้ว นะครับ <laughs> นะครับ ไม่เอาแล้ววัวมันเยอะโอ้ แล้วคุณ มันถ้าพูดเนี่ยหมาพุดเดิ้ลมา พันอย่างชิสุชิอะไรชิซุกะเหรออะไรหมาพันธุ์อะไรผมไม่รู้ชิซุกะเหรอหมาพันธุ์ชิซุกะ ใช่ไหม มันจะเปิดได้งัวบ้านเนี่ย อืม ยายก็สิลำบากแล้วบ้าน <laughs> นะครับหมามันชิซุกะเหรอ ชิสุอ๋อชิสุซื่อ <laughs> นะครับเห็นทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วยนะครับ คือหลายๆคนบางคนกล้ามก็แจ๊บบ้าแจ๊บบ้า นะครับ สนุกมากเวลาได้ยินเสียงคนร้องนะครับ ถึงแม้ไม่ใช่ร้องเพลงผมก็ตามคือแบบมันสนุกมันมันมันอิ่มเอมใจคือขึ้นเวทีก็มันเหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยอยู่นะครับถ้าเหนื่อยก็ว่าเหนื่อยอยู่แต่ แต่เวลาลงเวทีแล้วมันอิ่มเอมใจคือวันนี้เราทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากเราก็ภูมิใจนะครับ อย่างเช่นวันนั้นผมป้อนไข่พี่คนหนึ่งนะครับป้อน ไข่นะครับ แล้วพี่เขาแค้นแค้นนะคืออะไรแค้นคืออ่าเขาหมายถึงไงวะ สำลักเหรอ ไข่คาคอไข่มันคาติดอยู่คอไข่ติดคอ ผมก็ทุบหลังให้พี่เขานะครับ นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่ เอฟ ซี ไม่ใช่นักร้องกับ เอฟ ซี ผมไม่ได้คิดเคยคิดแบบนั้นเลยนะครับ คือทุกคนเป็นครอบครัว เดียวกันนะครับเป็นครอบครัวนะครับ นี่เวลาผมมาเล่นคอนเสิร์ตปั๊บเนี่ยก็จะได้ข้าวได้อะไรเนี่ยมันเหมือนแบบสมัยก่อนที่แบบ เหมือนพ่อกับแม่ผม ห่อข้าวให้ผมไปโรงเรียนนะ นะครับ เหมือนพ่อกับแม่ห่อข้าวให้ผมไปโรงเรียนนะครับ นะครับ ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้เฟกผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆแบบ มาอย่างสี่ลางคนกับต้มไก่มาให้นะครับมันมีที่ไหนนะครับ บางคนก็เอากับข้าวมาให้ป่นปลาซุปมะเขือประมาณเนี้ยเอาอะไรอ่านกยุงอะไรนี่ผมเอาแม่มดครับ นะครับมันประมาณนี้ครับมันสนุกนะครับ เหมือนพ่อกับแม่ห่อข้าวให้ผมไปโรงเรียนสมัยที่ผมเป็นเด็กคือผมห่อข้าวจนถึงม หกเลยนะครับทุกคน ตั้งแต่ผมอยู่ป หนึ่งถึงม หกผมห่อข้าวนะครับอาจจะมีบางวันที่ซื้อกินนะครับ แต่ผมก็ห่อตลอดบางครั้งถึงแม้แม่จะห่อแค่ข้าวนะครับ ห่อแค่ข้าวแล้วลืมกลับให้ผมนะครับ ผมก็ไม่โกรธนะครับแล้วแต่แม่นะครับ เคยเป็นไหมว่า ตั้งใจแล้วเลี่ยนมือเมยนะครับเลี่ยนมือเมยปั๊บมาแกะห่อเข่าออกคือ ช่วงนั้นที่ครอบครัวผมลำบากมากคือแม่ให้ตังไป สามสิบบาทยี่สิบค่ารถอีกสิบบาทคือกินขนมและผมก็ห่อข้าว นะครับ คือประมาณว่าผมก็เคยพูดไปแล้วแหละนะครับประมาณ ห่อแค่ข้าวเหนียวให้ นะครับ ห่อข้าวเหนียวให้ ลืมขาไก่กับลืมอ่าประมาณว่าลืม ขาไก่หมูยออะไรที่มันเป็นกับอ่ะ คือห่อแต่ข้าวให้ผม ผมขอบคุณแม่มดครับผมคืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับห่อแต่ข้าวให้ผมปั๊บ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงผมก็เอาชีเอาชีวิตรอด เพื่อนมันไม่ห่อข้าวไปนะครับ ผมก็ เพื่อนครับอ่า ผมขอ จ้ำน้ำกับ คุณเพื่อนได้ไหมครับผม ถ้าให้ผม จ้ำอ่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ จิ้มน้ำเหรอเขาเรียกว่าจิ้มน้ำก๋วยเตี๋ยว ครับจิ้มน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยผมจะให้ผมจะทำการบ้านให้คุณนะครับ คุณจะให้ผมจดอะไรคือสมัยม สี่ม ห้า ม หกเนี่ยจะเป็นวิชาที่เจอประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนานี่โอ้จดจนมืองอนะครับ จดจดจดนะครับใครจดมาส่งก็ผ่านนะครับจะให้จดทำไม <laughs> ผมก็ ถ้า ให้ผมจ้ำน้ำด้วยผมก็จะ จดการบ้านให้คุณนะครับ นะครับผมก็จ้ำน้ำปั๊บ คือบทหนึ่งนะครับ ทีนี้ ก็นึกว่ามันจะให้กินลูกชิ้นนะครับ ดูหน้าเพื่อนแล้วน่าจะเป็นคน มีน้ำใจไมตรี นะครับ น่าจะเป็นคนน่ารักรักเพื่อนนะครับกลัวเพื่อนอดตาย ผมก็แอบกินลูกชิ้นมัน มันหันมามันโกรธนะครับ จบเลยชีวิตผม วันนั้นโดนไปประมาณสี่บทนะครับผมจดให้มันนะครับ เพราะลูกชิ้นลูกนั้นแท้ๆนะครับ เพราะลูกชิ้นลูกนั้นแท้ๆนะครับถ้าผมไม่กินลูกชิ้นมันผมก็คงไม่ลำบากโอ้ขอบคุณแม่มด <laughs> ขอบคุณพี่ชุดตีวันซุ้มอะไรครับผมอ่านด้วยถูก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ ก็กินไปนะครับโดนไปสี่บทนะครับจดจนมือหงิกนะครับ ต้นสายปลายเหตุเกิดจากแม่ผมที่ไม่ห่อข้าวห่อข้าวให้แต่ลืมกลับ ผมก็ต้องไปกิน ก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนนะครับกินน้ำกินลูกชิ้นมัน นะครับ แล้วถ้าผมไม่จดให้มันผมก็ผมเป็นคนมีศักดิ์ศรีพอตัวนะครับ คือถ้า ทำอะไรผิดผมก็ต้องอ่ายอมรับผิดนะครับ จดเป็นสี่บทนะครับ บทละประมาณแปดหน้านะครับ ลำบากครับลำบากไม่ได้ไปไหนติดฟุตบอลก็ไม่ได้ไปกับเพื่อนครับ เพราะผมต้องจดงานให้มันนะครับช่วงหนึ่ง ลำบากมาก เพราะลูกชิ้นลูกนั้นนะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชุติวัน โอ้ผมยานอ่านผิดผมยานดึกได้ นะครับขอบคุณนะครับ ก็ โอ้สนุกนะครับสนุก